อี พี สี่ จะพาทุกคนไปอัปเดตที่โรงพยาบาลแล้วก็จะมาอัปเดตผิวหน้ากันค่ะ ล่าสุดนะคะกัสจังไลฟ์สดในแฟนเพจของกัสจังทุกคนเห็นผิวหน้าของกัสจังไหมคะกัสจังไปฉีดผิวเกาหลีมาค่ะ และแน่นอนนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะรวบตึงสองวันเลยค่ะตั้งแต่ไปอัปเดตที่โรงพยาบาลแล้วก็วันที่ไปฉีดผิวแบบเกาหลีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าการฉีดผิว process จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เสียทรัพย์ไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยนะคะซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นแหล่งค้าส่งอารมณ์แบบสำเพ็งที่เกาหลีเลยค่ะ
안녕하세요 วันนี้วันที่ สาม มกราคมนะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เอ๊ะ ดูอย่างนี้นึกว่าหน้ายุบแล้วใช่ไหม วันนี้ก็มา check up ตามนัดนะคะ ที่โรงพยาบาลค่ะ ตื่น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  ยังบวมอยู่จ้า แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกได้ชัดเลยคือวันนี้นะคะ พูดชัดขึ้น ปากแบบปิดได้มากขึ้น พูดจาได้ชัดขึ้นรู้สึกไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่ได้ใส่สายรัดหน้านะคะ คือจริงๆยังต้องใส่อยู่ตลอดแหละ แต่ว่าถอดออกเพื่อที่ว่าการพูดจะได้ชัดขึ้น เพราะเวลาใส่สายรัดหน้าเนี่ยมันรัดปาก ปากมันก็จะเปิดไม่ค่อยได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ก็จะคิดว่าวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือความแข็งแรงของการอ้าปาก อ้าปากได้มากขึ้น พูดชัดขึ้น ความปวดเนี่ยมันก็ไม่มีมาหลายวันแล้วนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้ปวดอะไรนะ แล้วก็ความเขียวความช้ำของผิวกัสจังเนี่ยจะไม่มีเนาะ มันก็จะมีแค่ความตุยๆ อารมณ์เหมือนตอนนี้เป็นประมาณว่าผ่าฟันคุดนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเขา check up เนี่ยเขาจะทำอะไรกับหน้าเราบ้างเนาะ อันนี้เจอคุณโจอีกแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
อื ม
นี่บอกคุณโจจะไม่เล่นสกีต่อ
อื
กางเกงสกีใส่มาหลายวันแล้วนะคะ
ม
หนาวไงก็
อ๋อหนาว
ใช่ก็ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ
อืม
โอเคไม่ไปสกีเนาะ
สบาย ไม่ไปค่ะ
โอเค
ยังไม่อยากทำหน้าใหม่ วันนี้ต้องมาทำอะไรบ้างคะ check up
ใช่ใช่ครับวันนี้ก็จะ check up
แผลของเรามันไม่ต้องตัดไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่จำเป็นนะครับ
ไหมละลายเนาะอ๋อโอเค
แต่ว่ายังไงวันนี้ก็จะเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับถ้า
เออ
ค่ะ
ใหม่จิ้มปากหรือว่ายาวเกินไปอะไรแบบนี้เรา
อ๋อ คือดีใจมากที่มาทำที่วิว เพราะว่าทุกคนไปดูในอินสตาแกรมกัสจังได้เพราะเป็นการทำครั้งแรกใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วพอลงมาทำที่วิวอะมีแต่คนแบบเพื่อนมาเม้นอะว่าโอ้ถ้าทำวิวสวยแน่นอนเรื่องแบบโครงหน้าอะไรเงี้ย
อือฮึ อือ อ๋อ
วิวใครใครทำมาก็สวยเนี่ยคนเม้นเยอะ
อืม
ก็เลย
อืม
สบายใจดีใจ
อืม
ตอนนี้ก็จะมาสระผมค่ะ นี่ อันนี้คือห้องสระผมอยู่ในรูข้างหลังเคาน์เตือร์
อ ม
ช่วยถอดกระเป๋าได้ไหม
ถอดกระเป๋าอืม
ถอดกระเป๋าค่ะ
นี่จะเป็นห้องเล็กๆสระผมนะคะ ระหว่างสระผมล่ามก็จะคอยดูแลนะคะเผื่อว่าเราต้องการอะไรตั้งแต่ตอนเรามาปรึกษาคุณหมอใช่ไหมจนแบบจนจบอ่ะจนจบกลับบ้านได้
ใช่ ปกติเราต้องเป่าผมเองนะคะ อันนี้คือสระคุณโจมี extra service ให้ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห เป่าช้าหน่อยนะคะคุณโจผมต่อ
ได้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยไฟช็อต
ก็จะเป็น
ห้องนี้มี
วิววิว
ก่อนนะ
วิว
ของกังนัม
อืมโอ้
강남 스타일.
อืม
ข้างในปากยังมีไหมเหลืออยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เมื่อเรากินอาหารหรือว่าดื่มอะไรก็ตามช่วยบ้วนปากบ่อยๆอย่าให้อาหารเศษอาหารมันติดในปากนะครับ
부드러운 음식 위주로 일반 식사하시고요.
ตอนนี้ก็ช่วยกินอาหารที่แบบอ่อนๆไว้ก่อน
ค่ะปลาดิบกินได้ไหมคะปลาดิบกินได้ไหม
ปลาดิบซูชิอะไรอย่างนี้หรอ
เออ
지금 부드러운 연어까지는 괜찮을 것 같아요.
น่าจะแซลมอนโอเคอยู่
แต่ว่าโอเคอยู่
ใช่
อุ้ยเลิศ
แต่หมายถึงว่าที่นี่ก็คือทานอาหาร
แต่ว่าซูชิพวกปลาดิบอ่าปลาหมึกอะไรอย่างเนี้ยอาจจะเหนียวเหนียว
ทะเลได้ใช่ไหมคะ อ๋อเหนียวไป
อ๋
อืม
แต่หมายถึงว่าถ้าทานแบบว่าของดิบทานได้ใช่ไหมคะ
อ
ทานได้นะครับ
ทานได้อ๋อของดิบทานได้
โอ้ย
แต่ว่าถ้าเกิดจะจิ้มน้ำจิ้มเค็มเกินไปก็ไม่แนะนำนะครับ
อ่า พูดง่ายๆว่าทานของที่เบาๆไม่เหนียวไม่จัดจ้าน
อืม ไม่เหนียวไม่แข็ง
ไม่แข็งแต่ว่า
อืม
อืม
ของดิบอะทานได้เพราะว่าถ้าที่ไทยปกติทำเขาจะศัลยกรรมเขาจะไม่ให้กินของดิบเนาะ
그리고 이거 축소하셨기 때문에 땡김이 이 주 쓸 거고 요.
อ่า เราก็เลย อยากรู้ความแตกต่าง
ทีนี้เราจะวิธีสอนสอนวิธีรัดหน้านะครับ
ค่ะ
턱 꼭 감싸주시고 요.
นี่อันนี้ต้องประคบถึงปลายคางนะครับ
이대로 쭉 올려주시고
แล้วก็ยกขึ้น
앞쪽에 있는 거 정수리,
อันหนึ่งข้างบนหัว
나머지 하나 뒤통 수,
อันที่เหลือก็แบบนี้
옆에 구멍 있어요? 귀 빼 주시면 되시 고
ข้างๆจะมีรูนะครับเอาหูออกมาอย่างนี้
อื ม
세게 절대 하지 마시고 세게 하, 뭐 하루 종일 하 지 마세 요.
คือ ห้ามรัดแน่นเกินไปนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทั้งวันด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใส่ไว้รัดไว้สองชั่วโมงถอดไว้สองชั่วโมงอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนอนรู้สึกอึดอัดมากไปอะไรอย่างนี้ก็ช่วยถอดแล้วก็นอนแล้ว
ไม่ต้องใส่นอนใช่ไหมคะ
ใช่
เย่
เช้าขึ้นมาปุ๊บก็ช่วยใส่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะโอเคอันนี้คือเหมือนแค่ช่วยพยุงหน้าป่ะคะหรือ
อืม
พยุงหน้าด้วยแล้วก็ช่วยให้บวมมันไม่ค้างอยู่ในตรง
ว่ายังไง อ่าลดบวมค่ะ
เหนียงอะไรอย่างนี้นะครับใช่
A few moments later.
แล้ว ก็จบแล้วค่ะอืมเป็นไงบ้าง
กำลังจะหลับค่ะ
กำลังจะหลับเอา
กำลังแบบเคลิ้มๆ
อืมยี่สิบห้านาที สบายไหม
ไปหาอะไรกินกัน
<laughs>
มาถึงตลาดแล้วค่ะ ตลาดชื่ออะไรนะคะ
แดมูนมาร์เก็ต
นำแดมูนมาร์เก็ต นี่ลืมถุงมือไว้ที่โรงพยาบาลแน่เลย เดี๋ยวต้องรีบซื้อถุงมือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมือแข็งนะคะ แล้วก็อาจจะต้องซื้อถุงอุ่นด้วยนะ ที่ตลาดนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แตกต่างจากแหล่งอื่นๆยังไงมาเดินเล่นด้วยกันนะจ๊ะ Phone case ก็คือมีทุกตลาดนะคะ แต่ตลาดเนี้ยอย่างที่บอกคือเหมือนเขาบอกว่าเป็นตลาดแบบขายอุปกรณ์ทำผม มีความเขาเรียกว่าร้านอารมณ์แบบประตูน้ำผสมเบาๆนิดนึงอ่ะ เออ ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เนี่ยเหมือนของแบบขายราคาส่งนิดนึงอ่ะ How much? twenty-five thousand?
Thirteen.
nineteen?
One three.
One three อ๋อ thirteen thousand หมื่นสามพันเยนเอ้ยหมื่นสามพันวอน ดูแบบไม่ได้แบบเป็นตลาด street วัยรุ่นจ๋าเบอร์นั้นนะ ตัวเองลองดูดิ ขนเป็ดเนี่ยนั่นมีตัวยาวๆ ไม่ถูกอะเท่าไหร่เองห้าพันเหรอ
สองสองหมื่นห้า
อ๋อสองหมื่นห้าโอ้ยแต่เบามากอะนั่นอะข้างในอะข้างในอะมีตัวยาวๆอยู่นะ นี่ดูทุกคน อารมณ์ดูทรงขายส่งอะถุงมือถุงมือ นี่อุ่นไหมอะไม่น่าอุ่น
ข้างในนี่ขายอะไรจิวเวลรี่เหรอ เข้าไปดูหน่อยได้ไหมไปเฮ้ยเหมือนสำเพ็งจริงๆอะ
ข้างในเหมือนค้าส่งจิวเวลรี่เลยค่ะ เขาจอดกันตั้งแต่ร้านแรกแล้วนะ <laughs> เห็นไหมอย่างที่เดาไว้เลย เขาเป็น wholesale store ทุกคน เขาไม่ขายปลีกจ้า
พวกนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบเอาไว้ขึ้นเขา เพราะฉะนั้นน่าจะทนความเย็นได้เยอะนะคะ คิดว่านะ แล้วก็ที่สำคัญคือเล่นมือถือได้ด้วยนี่ ดูแบบ
This is only one size?
One size.
One size. ก็สรุปเลยนะคะ ตลาดนี้เหมาะกับคนที่อยากมาเดิน feel ประตูน้ำผสมสำเพ็งผสมตลาดปัฐวิกรณ์แล้วก็ผสมเยาวราชนะคะ เพราะว่าจะมีพวกสมุนไพรอะไรอย่างงี้ด้วยนะ พวกร้านยาตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นผสมผสานกันหมดเลยนะคะ ของก็จะไม่ใช่แนวแบบวัยรุ่นจ๋าเท่าไหร่
อะไรนะ
เขาบอกแพนเค้กเกาหลีอันนี้อร่อยมากแล้วราคาไม่แรงเลยนะทุกคนกินโคตรหอมเลยอะนี่นะคะเป็นแผ่นยับโอเคเนี่ยเหรอใส่ถ้วยอย่างนี้ เหมือนโรตีเลย น่าจะอ้าปากได้อยู่ดูไม่หนามาก
อา
อันนี้คืออะไรนะ A
สตับเอ
ใช่
เอ
Honey Fill
Yes
อันนี้เป็นน้ำผึ้ง
อา ๆ
อ้าปากได้นิดนึงกันนิดนึงนะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม
หวานหวาน
แป้งเขาดีมากอะ
เหรอ
อานุภาพในการเคี้ยววันนี้ดีขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเธอ เธอ เธอต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ เหมือนยายไข่กบอีกแล้ว
อืม คือแป้งไม่ได้หนาอย่างที่เห็นนะคะ
อืม อา อา น่าจะเป็นเจ้าเก่าแก่
มันดีมาก
อืม มันมีวาซาบิซื้อ
อ้าวอ๋ออ๋อยังอ้าปากได้เท่านี้นะคะอัปเดตหน้าวันที่หกนะคะ หรือว่าจริงๆเป็นวันที่ห้าหลังจากวันผ่าตัดนะคะ ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่เหมือนเดิมเนาะ ยังมีความตุ๋ยนะคะ แล้วก็เมื่อวานเราเพิ่งสังเกตว่าเขายังไม่ได้แกะตรงนี้ให้เรานะคะ ทางโรงพยาบาล วันนี้จะอัปเดตกับทุกคนนิดนึง ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นจาก อี พี หนึ่งนะคะ จะมีการย้ำสองครั้งนะคะ จากล่ามของเราว่าในการเรื่องของการเก็บหน้า lifting หน้าเนี่ย อาจจะต้องมาเก็บทีหลังจากการผ่าตัดนะคะ นั่นก็คือวิธีการร้อยไหมนั่นเอง
당기는 것도 아마 생각을 하시는 것 같고.
และที่คุณหมอก็พูดถึงเหมือนกันนะครับก็คือร้อยไหม
ดึงหน้าหน้า
ด้วยนะครับ
음.
คล้อยเนาะ ซึ่งวันนั้นจริงๆแล้วก็จังได้คุยกับทางโรงพยาบาลแล้วว่าการร้อยไหมที่เกาหลีเนี่ยมันเหมือนของที่ไทยหรือเปล่า เพราะว่าบอกตามตรงว่าตอนนั้นพี่เขาบอกราคามา ราคาสูงมาก สูงแบบสูงตกใจนะคะ สูงเท่ากับแบบการผ่าตัดใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะ หรือแบบการแก้หน้าอะไรอย่างนี้เลย คือราคาสูงมากๆเลย มันเลยทำให้เราค่อนข้างคิดเยอะนิดนึง เพราะว่าเราเคยร้อยไหมมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นผลขนาดที่ราคาที่เราจะต้องจ่ายนะคะ แต่ว่าเทคนิคของทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ย้ำว่ามันจะไม่เหมือนที่ไทย เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะร้อยไหมตรงใต้ชั้นผิวหนังที่ลึกนะคะ ไม่เหมือนของที่ไทยที่เราแบบฉีดยาชาแล้วเราก็เย็บเหมือนร้อยจากผิวหนังด้านบนใช่ไหมมันก็เหมือนจะแบบดึงได้แค่นิดเดียว แต่ของเกาหลีเนี่ยคือแบบตอนสลบอยู่ หรือว่าถ้าเกิดว่าตอนไหนที่เราจะร้อยไหมอย่างเดียวเราไม่ได้สลบไม่ได้ผ่าตัดอะเราต้องลงยานอนหลับเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาผิวชั้นลึกอะขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยกค่อนข้างเยอะนะคะ ก็หลังจากที่โรงพยาบาลบอกวันนั้นวันที่ผ่าตัดเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะร้อยเลย เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงจริงๆค่ะทุกคน ก็ยังมีการไปดูรีวิวแล้วก็ปรึกษาเพื่อนคนเกาหลีนะคะ ที่ก็มีโรงพยาบาลมีคลินิกอะไรเงี้ยอยู่ที่เกาหลีเหมือนกันค่ะ ก็ได้บทสรุปว่าเพื่อนบอกว่าร้อยไหมที่เกาหลีดีกว่าจริงๆนะคะ และเห็นผลค่อนข้างมาก ก็เลยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปที่คลินิกของเพื่อนแทนนะคะ วันนี้ที่จะไปทำก็คือ ร้อยไหมเนาะก็คือใต้ผิวหนังชั้นลึกก็ต้องต้องอดน้ำอดอาหารเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นการนอนหลับเฉยๆนะไม่ได้วางยาสลบก็จะเป็นให้เรานอนหลับระหว่างทำนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะทำก็คือตอนแรกก็ต้องถามเรื่องรีจูรันค่ะซึ่งเป็นเรื่องของผิวฉ่ำผิวสวยนะคะที่เกาหลีที่เขาฮิตมาฉีดกันมากๆเลยนะคะก็ได้ยินมาตลอดเลยตั้งแต่มาเกาหลีนะคะแต่พอถามเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนบอกว่าตอนนี้มีตัวใหม่ชื่อว่า Exosome ซึ่งพอไปหาข้อมูลเนี่ยยังมีไม่เยอะมากนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใหม่มากจริงๆแล้วราคาก็คือตกใจอีกนะคะก็คือราคานี่แบบฉีดผิวทีหนึ่งกับทุกคนผิวหน้านะก็คือ เป็นแสนนะพูดตรงๆบาทไทยนะอืมก็คือราคาค่อนข้างโหดจนตกใจนะคะแต่เพื่อนก็บอกว่ามันดีมาก ทีนี้ก็เลยค่อนข้างลังเลว่าโอเคยังไงก็จะหลับไปแล้วจะร้อยไหมกับทำผิวไปเลยดีไหมเพราะว่าเขาเชียร์แล้วเชียร์อีกแล้วก็อ้างอิงถึงเพื่อนคนไทยคนอื่นๆด้วยนะคะที่มาทำที่นี่แล้วชอบมากๆก็เลยได้ทักเพื่อนไปเพื่อนคนไทยก็บอกว่าชอบจริงๆแล้วก็ระหว่างที่ดูรีวิว Exosome เนี่ยก็เจอมีคนไทยในเกาหลีนะคะที่แบบไปฉีดจากคลินิกอื่นๆอ่ะมีรีวิวอยู่แต่ว่าก็ต้องถามเพื่อนเพราะราคามันต่างกันมากเลยอันนั้นมันราคาแค่แบบหลักพันบาทไทยอะไรเงี้ยกับของเพื่อนเราเป็นแสนมันต่างกันยังไงเขาบอกว่าโอ้ไม่เหมือนกันเลยอันนั้นคือมันเป็นเหมือนการแบบฉีดหน้าที่เป็นหน้าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือเป็นการเอาไปไว้ใต้ชั้นผิวลึกเหมือนกันจริงๆนะคะก็คือจะแตกต่างกันมากๆแล้วก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะผิวหน้าก็จะเปลี่ยนได้อย่างเห็นชัดเจนวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตว่าเราจะทำสองสิ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็หน้าเราคงจะบวมอีกพักนึงเลยเพราะว่าเราผ่าตัดเพิ่มอีกแล้ว
ก็จังได้ลองถามพี่กบนะคะหรือว่าถามล่ามหรือว่าคนที่เป็นเอเจนซี่พาศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยว่าทำไมคนถึงแบบไม่ทำ Exosome หรอเป็นตัวใหม่ทำไมยังแนะนำรีจูรันเขาก็บอกว่าส่วนมากลูกค้าจะตกใจกับราคานะคะเพราะว่า Exosome ราคาโหดจริงนะคะทุกคนฟังแล้วจะช็อกไปเลยแต่ว่าก็การเห็นผลมันมากกว่าอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ detail หรือรายละเอียดจริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะไว้ อี พี อื่นจะมาเล่าแบบลึกซึ้งให้ฟังว่ามันได้ผลยังไงช่วยเรื่องอะไรเพราะว่ามันแพงขนาดนี้ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์มาเราจะได้ไปหาข้อมูลที่แน่ชัดและแน่นอนมาให้แล้วมาทำ อี พี ใหม่ให้นะคะวันนี้ก็อธิบายเยอะมากสำหรับการเปิดคลิปนะคะก็เดี๋ยวจะไปทำหน้าตอนไปทำเนี่ยก็คงไม่ได้อัดเอาไว้นะคะตื่นมาอีกทีหนึ่งก็คือให้ทุกคนดูอัปเดตเลยนะคะว่าหลังจากการร้อยไหมนะคะแล้วก็การทำ Exosome เนี่ยจะเป็นยังไงสองคนนั่งได้ไหมฮัลโหล เพื่อนมาแล้วค่ะ
Someone have to sit at the back, one person.
โอเค yeah mommy sit at the back คุณแม่นั่งข้างหลังนะคะ วันนี้ก็จะไปแถวๆนี้นะคะไม่ไกลมากอยู่ที่กังนัมเลย
Now we have Thai customer.
อืมที่คลินิกเหรอ
ตอนเช้าอ่ะ yeah แต่จ่ายตังหกแสน
หกแสนบาทไทยเหรอ
Yeah, today.
อ๋อทำหน้าอืม
Skin skin อ่ะ skin ไม่ใช่ศัลยกรรม Yeah,
ทำผิวอย่างเดียวด้วย โอ้โห
crazy.
นี่นะคะก็อย่างที่บอกคือคนเกาหลีอ่ะเขาฮิตกันเรื่องทำผิวนะเขาแข่งกันที่ผิวนะทุกคน <laughs> เออคือหน้าเป๊ะแล้วก็ต้องมาดูผิวนะคะพอมาที่นี่ก็โดนตกไปเรียบร้อยนะคะ อ๋อ 안녕하세요 ชอบมากนะคะ คือเราสามารถรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะดูนะ เห็นหมดจริงไหมทีนี้บอกต้องเชื่อสิ เพราะว่าเมื่อกี้ปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าตรงเนี้ยคือฝ้ากระมันทำให้เราดูสกปรกใช่ไหมดูเลอะเทอะซึ่งปกติมันรักษายากมากเนาะ คือ ทาครีมหรือเลเซอร์อะไรปกติมันก็ไม่หายใช่ไหมฝ้ากระเนี่ย แต่อันนี้เขาบอกว่าหายค่ะทำครั้งนี้หายเลย ก็ทำเลยค่ะ เดี๋ยวมาดู result นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาเปลี่ยนชุดค่ะ ห้องดูดีมาก นอนได้เลย อารมณ์แบบโรงแรมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่เราจะเปลี่ยนค่ะ
A few moments later.
ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้หลับไปใช่ไหมผ่าตัดไม่ถึงชั่วโมงเนาะตอนนี้หน้าแดงๆเพราะว่าทำผิวทำนู่นนี่นั่น ก็คือสรุปว่าไม่ถึง ชั่วโมงแล้วก็ได้กลับมานอน ที่ห้องตอนแรกที่เราเปลี่ยนชุดอะค่ะ ได้กลับไปงีบประมาณแค่สิบนาทีเองมั้งทีนี้ก็บอกว่าให้ตื่นได้เลยนะคะ ความรู้สึกคือจะไม่เหมือนตอนยาสลบ ยาสลบคือเอ๋อมาก คือเอ๋อแบบ ทำอะไรไม่ถูกแต่ว่ายานอนหลับจะ feel แค่มึนๆเหมือนคนง่วงนอนแล้วก็บวก hangover ถ้าเกิดว่าใครเคยเมา เออ มันก็จะแบบมึนๆแล้วก็ปวดหัวหนักๆเหมือน hangover นิดนึงก็ เนี่ยก็เพิ่งตื่นขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเดินเล่นละมันก็มี มึนนิดนึงอ่ะ อืม อารมณ์คนแห้งๆอะไร feel เนี้ย แต่กะไปเดินเล่นเลยนะคะ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายไม่ได้สลบ เจนนี่ก็มาส่งเราใน street ของกังนัมนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถเดินยาวไปได้เลยนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านเยอะมากๆ แล้วก็จะมีซอกซอยซ้ายขวา สิ่งที่เราเห็นที่แตกต่างจากพวกฮงแดเมียงดงหรือตลาดที่เราเดินก็คือเขาจะมีความดู high-end มากขึ้นนะคะ ดูเป็นแบบเป็น shop เนาะ มี local brand ด้วย พวกเสื้อผ้าก็จะเป็นเหมือนแบรนด์เกาหลีที่ดูแบบมีคลาสมีเกรดนะคะ ไม่ใช่แบบพวกเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้ทานข้าวทานน้ำใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มึนๆ รีบหาอะไรทานก่อนดีกว่า
สำหรับการกินในวันนี้นะคะ ก็ยังเคี้ยวไม่ค่อยได้เหมือนเดิมค่ะทุกคนต้องพยายามฉีกแล้วก็บดบดไก่นะคะ เพื่อที่จะแบบให้เคี้ยวง่ายขึ้น มาเรามาดู อี พี หน้ากันค่ะ จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกันค่ะ ขอบอกเลยว่าหลายๆคนคงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่เกาหลีมีคาเฟ่หิมะน้ำแข็งสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครไปนะคะ อยากไปที่ใหม่ๆต้องไปเก็บภาพที่นี่เลยค่ะ นอกจากนั้นก็จะพาไปช้อปปิ้งเป็นตึกแนวแพลตินัมบ้านเรานะคะ เป็นตึกค้าส่งอีกแล้วค่ะ มีหลายตึกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามใน อี พี หน้าค่ะ